สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันจันทร์วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้เป็นวันจันทร์สัปดาห์ที่ สิบสอง เทศกาลธรรมดานะครับก็เป็นบทอ่านจากบทความเรื่องความครบครันของคริสตชนโดยนักบุญเกรกอรีแห่งนิสาพระสังฆราชนะครับในหัวข้อบอกคริสตชนคือพระคริสตเจ้าอีกองค์หนึ่งเราได้ยินคำนี้บ่อยๆนะในคำพูดทั่วๆไปก็บอกว่าพระสงฆ์คือพระคริสตเจ้าอีกองค์หนึ่งแต่ว่าจริงแล้วคริสตชนทุกคนคือพระคริสตเจ้าอีกองค์หนึ่งไม่มีใครรู้จักพระคริสตเจ้าดีกว่าท่านเปาโลหรือไม่มีใครใส่ใจประพฤติตนเป็นแบบอย่างของคริสตชนได้ดีเท่ากับท่านท่านถือตามแบบอย่างของพระอาจารย์ของท่านได้อย่างแนบเนียนจนกลายเป็นรูปแบบของพระองค์เองด้วยความพยายามถือตามแบบอย่างท่านก็ได้เปลี่ยนสภาพ เป็นรูปแบบดูเหมือนจะไม่ใช่ท่านเปาโลอีกแล้วที่มีชีวิตอยู่และพูดแต่เป็น องค์พระคริสตเจ้าเองท่านแสดงให้เห็นว่า ท่านตระหนักในพระคุณนี้เมื่อท่านกล่าวถึงชาวโครินธ์ที่ต้องการให้ท่านพิสูจน์ ว่าพระคริสตเจ้าตรัสผ่านทางท่านโดยท่านกล่าวว่ามิใช่ข้าพเจ้าที่เจริญชีวิตแต่เป็นพระคริสตเจ้าที่เจริญชีวิตในตัวข้าพเจ้า ท่านเปาโลได้สอนเราถึงพระฤทธานุภาพแห่งพระนามของพระคริสตเจ้าเมื่อท่านเรียกพระองค์ เป็นพระฤทธานุภาพและปรีชาญาณของพระเจ้าสันติของเราแสงสว่างซึ่งมีพระเป็นเจ้าประทับอยู่และเราเข้าไม่ถึง เป็นองค์ ชดเชยความผิดและองค์พระผู้ไถ่เราเป็นสงฆ์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นเครื่องบูชาปัสกาของเราเป็นการอภัยโทษของเราเมื่อท่านประกาศว่าพระองค์เป็นรัศมีรุ่งโรจน์ของพระเป็นเจ้าเป็นรูปแบบแท้ของ พระองค์ผู้ให้กำเนิดแก่ ทุกยุคทุกสมัยเป็นอาหารและเครื่องดื่มฝ่ายจิตของเราเป็นศิลาเป็นน้ำเป็นรากฐานแห่งความเชื่อของเราเป็นศิลาหัวมุมเป็นภาพลักษณ์ที่เห็นได้ ของพระเป็นเจ้าซึ่งเรามองไม่เห็นท่านกล่าวถึงพระองค์ต่อไปว่า เป็นพระเจ้าแห่งสรรพานุภาพเป็นศีรษะแห่งพระวรกายของพระองค์คือพระศาสนจักรเป็นบุตรหัวปีและสิ่งสร้างใหม่เป็นผลแรกของผู้ที่ได้หลับในความตายเป็นพี่หัวปีของน้องมากมายท่านยังบอกเราอีกว่า พระเป็นพระคริสตเจ้านั้นเป็นคนกลางระหว่างพระเจ้าและมนุษย์เป็นพระบุตรผู้ทรงพระเกียรติและพระสิริรุ่งโรจน์ เป็นปฐมเหตุของทุกสิ่งเป็นกษัตริย์แห่งความศักดิ์สิทธิ์และสันติราชาแห่งสากลจักรวาลครอบครองราชอาณาจักรอันปราศจากขอบเขตท่านเปาโลได้ขนานนามพระคริสต์เจ้าไว้อีกมากมายเหลือที่จะนำมากล่าวณที่นี้การให้สมญานามมากมายนี้ทำให้เราเห็นสิ่งน่าพิศวงที่บรรจุอยู่ในพระนามพระคริสต์เจ้าซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่เหลือพรรณนาของพระองค์เท่าที่สติปัญญาและความคิดของเราจะเข้าใจได้ โดยมหากรุณาธิคุณของพระเป็นเจ้า เราผู้เป็นคริสตชนได้รับเกียรติให้มีส่วนร่วมในพระนามซึ่ง เป็นพระนามยิ่งใหญ่สูงส่งเลิศล้ำกว่านามอื่นใด เป็นการสมควรยิ่งที่การแสดงความหมายของแต่ละนามเป็นดังแสงสะท้อนอันชัดเจนในตัวเราเพื่อมิให้เรากล่าวเท็จ เมื่อเรียกตนเองว่าคริสตชน เราจึงต้องเป็นสักขีพยานด้วยวิธีการ วิธีดำเนินชีวิตของเราครับนี่ก็เป็นสิ่งที่นักบุญเกรกอรีนิสาสังฆราชก็กล่าวแล้วก็ท่านก็ยกแบบอย่างบุคคลที่สำคัญเลยที่เจริญชีวิตตามอย่างพระคริสต์เจ้าอย่างชัดเจนก็คือท่านนักบุญเปาโล คำที่เรายินบ่อยๆก็คือท่านเปาโลก็บอกว่าไม่ใช่ข้าพเจ้าที่เจริญชีวิตอยู่แต่เป็นพระคริสต์เจ้าที่เจริญชีวิตในตัวข้าพเจ้าที่เป็นคำพูดของนักบุญเปาโลที่บอกว่าเป็นพระเยซูเจ้าที่ทำให้ท่านเจริญชีวิตและมีชีวิตอยู่เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นก็เป็นเรื่องราว ที่บอกบ่งบอกว่าคริสตชนนั้นคือพระคริสต์เจ้าอีกองค์หนึ่ง คำว่าคริสตชนเนี่ยพี่น้องถ้าเป็นภาษาไทยนะคริสตชนภาษาไทยอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อแปลออกมาเนี่ยคริสตชนก็คือ ชนชนก็คือคนนะนะคนคริสต์ คนที่เป็นคริสต์หรือว่าจะพูดให้เข้าใจง่ายก็คือคนของพระคริสต์เจ้านะนี่คือสิ่งที่หลวงพ่อก็ชอบแปลอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง เมื่อเราเป็นคริสตชนเราก็ต้องเป็นคริสตชนสมชื่อและก็เป็นคริสตชนที่กระทำตามสิ่งที่พระคริสต์เจ้าพระเยซูเจ้าทรงกระทำและทรงเป็นแบบอย่างนั่นคือความรักนั่นคือการ ประพฤติตน เป็นแบบแบบอย่างที่ดีและก็อุทิศตนเพื่อผู้อื่นเพื่อเพื่อนพี่น้อง โดย ธรรมชาติของพระองค์ที่ได้รับมอบหมายจากพระบิดาที่ลงมากอบกู้และมาไถ่บาปมนุษย์ให้รอดพ้นจากความตายฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ขอให้เราได้ใช้ชีวิตของเราแม้ในโลกนี้ในปัจจุบันนี้เราจะมีความทุกข์ยากลำบากมีปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆ ภาวะเศรษฐกิจสังคม และก็ภาวะธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไปและอื่นๆ ก็ขอให้เราได้มั่นใจว่าเราคือคริสตชนเราคือ คนของพระคริสต์เจ้าเขาคือพระคริสต์เจ้าที่นำหน้าชีวิตของเราเสมอและเราก็จะสามารถมีกำลังที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างดี ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ